มาเต็มหน้าเลยโอ้โห6,688เอามาครับโอ้โหดอกนี้บวกมาโอ้โห9,000เฮ้ย9,200บวกมาครับต่อเนื่องเลยโอ้โห300โอ้โหสูตรครับอุ้ยหน้ากากไม่ได้โอ้โหมาดิครับโอ้โห16,288ครับ
คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่อายุต่ำกว่า 18 ปี และควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
โอเค สวัสดีครับ กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมครับ วันนี้อยู่ในOpera Dynasty กับงบ 1,300 แล้วกันนะ 99 เนี่ยอ่ะดู line up กันหน่อยครับ ก็ scatter Y นะครับ ก็มีรูปผู้หญิงว่ะ แล้วก็ลายก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาเลือกดูกันก่อนได้นะ ก็หลายคนก็น่าจะรู้แล้วแหละ ผมว่าก็เนี่ยมี Y มีธงแดงครับ ตัดตัวอักษรนะ แล้วก็ธงฟ้าเป็น Y นะครับ ส่วน scatter ใช้ 4 ตัวนะครับ แล้วก็เกมนี้ซื้อ future ได้ครับ เนี่ยครับ ก็ลายเข้าประมาณนี้ ก็เดี๋ยวมาดูอัตราการ bet ครับ ขั้นต่ำ1บาท สูงสุดอยู่ที่ 400 บาทครับ มาเราจะเริ่มกันที่สัก 10 บาทนะครับ กับงบ 1,300 บาท หมุนที่ 30 รอบครับ มาขอปังๆกันหน่อย ไม่รู้มันจะเข้าให้หรือเปล่านะ โอ้โห ไหลอะไรเป็นน้ำเป็นท่า โอ้เฮ้ย มาดิโอ้ยเต็มหน้าเลยครับ โอ้โห ดอกเดียวเต็มหน้า 255 บาทครับ มา สวยจัดครับ เริ่มต้นที่ดีครับ แต่มัน โอ้โห มันห่างจังวะ หลายรอบนะ ไม่เป็นไรครับ มาดิ มาดิ มาธงแดงครับ เนี่ยตัดตัวอักษรครับ มันจะได้แต่ตัวนี้นะ วายมาครับ วายคู่ หวานเจี๊ยบครับ ทรงนี้เฮ้ย มาดิ โอ้โห เต็มหน้า 360 เอาดีครับ มาอีก 219 บาท เฮ้ย เย็ดเค เอาว่ะ มาครับ รองเท้า โอ้โห ได้น้อยจัง 20 บาทวะตะกี้ มาดิ โอ้โห เข้าแตก โอ้โห เยอะจัด โอ้โห ไม่ได้หน้ายิ้มครับ บวกมาหน่อยครับ ไม้นี้ 1,361 บาทครับ โอ้โห สุดปังครับ มา ต่อเลยครับ ต่อเลยครับ ถ้ามันแตกแล้วผมจะเล่นไล่ bet นะครับ แต่ขอให้มันแตกเถอะ สาธุ สาธุ โอ้โห 30 รอบแรกครับ ไม่มี free spin สักอัน มา ขอขยับ bet ก่อนเลยครับ ไปสัก40 แล้วกันนะครับ เพราะว่าตะกี้มันแตกชุดใหญ่มาแล้วนะ ขอสัก30 10 รอบก่อนนะ มา เฮ้ย มา นึกว่า free spin แล้วนี่ มาธงแดงครับ ของงามๆเต็มหน้ามาครับ สวย ต่อมา โอ้โห ได้วายแถวนึง มาต่อหนึ่งอุ้ย ดอกนี้ 1,920 เอาดิ โอ้โห มาครับ 1,680 เอาครับ เอาครับ มา โอ้โห สวยจัดนี่อะครับ มา หน้ากาก หน้ากาก โอ้โห ไม่ได้หน้ากาก มาครับ โอ้โห บวกมา 6,100 ครับ 6,164 บาทครับ เฮ้ย เอาเรื่องครับ เอาเรื่อง แต่มันจะแตกให้ผมหรือเปล่า มันยังไม่เข้า free spin สักรอบนะตอนเนี้ย เข้าหน่อย โอ้โห ไม่เข้าสักรอบครับ เราไต่ bet เหมือนเดิมครับ 1 เท่านะครับ 80 บาทครับ มา โอ้โห ขอลองกันหน่อย ผมนึกว่ามันจะเข้าแล้วนะตะกี้ ไม่เอ้ยมาดีมาแบบงงๆครับมาแบบงงๆมาดิมาปะตัวที่5 5 5โอ้โหไม่มีเฮ้ยมีหวังครับมีหวังขอหน่อยตัวที่5 5โอ้โหไม่มีสัก5ครับได้4ตัวครับ มา8หมุนนะ8หมุนนะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยครับว่าจะได้อะไรยังไงนะ ขอธงก่อนเลยรอบแรกโอ้โหว้าวว่ะ2มาดิมา2อันเลยมาครับ ได้ทั้งฟ้าทั้งแดงครับนี่อ่ะวายมาก่อนครับเฮ้ยวายอยู่สวยครับวายอยู่สวยโอ้โหได้น้อยเกินมา ต่อโอ้โหได้น้อยจังครับ น้อยมากน้อยมากวายตัวข้างหลังไม่ได้ช่วยอะไรเลยตอนเนี้ย ขอหน่อยโอ้โหไม่ขึ้นว่ะวายตัวสุดท้ายก็ไม่ได้ช่วยนะครับขอธงแดงหน่อยแจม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 โอ้โหน้อยเกิน96ลูกเอ้ย นี่หมดแล้วครับได้น้อยป่ะ มาดิสีฟ้ามาต่อครับสีฟ้าตัดวายมาให้สวยๆเรียงกัน3แถวโอ้โหมาได้อยู่ได้อยู่นี่เรียงกัน3แถวแต่ได้เจว่ะได้น้อยเกินตัวเจนี่โคตรถูกเลยมาครับได้วายตรงกลางสวย อย่างนี้ดิ มีอีกปะ มีโอ้โหมานึกว่าจะหมดแล้วนะรองเท้ารองเท้าลูกรองเท้าโอ้โหไม่มีรองเท้าสักข้างครับ มาต่อธงฟ้ามาต่อสีฟ้านี่มาดีนะครับแต่ผมอยากได้สีแดงเฮ้ยมา2อันสวยเอาดิผมอยากได้สีแดงว่ะสีแดงมันตัดตัวภาษาอังกฤษออกไปนะครับมันจะได้แพงหน่อยนะมาดีบวกมาอีก2 free spin ครับถือว่าดีนะธงอุ้ยโหกับวายอยู่หลังเลยกำลังจะบอกว่าธงมันจะได้ตัว free spin เพิ่มนะครับ โอ้โหเอไม่ได้เฉย วายมันอยู่ซ้อนกันอ่ะไม่ค่อยสวยอ่ะผมว่ามันต้องเรียงนะเรียงคนละช่องอ่ะถึงจะดีเอ้ยธงมาได้ธงเพิ่มมาดีครับดอกนี้มาดี 2,240 บาทครับ มาได้ธงเพิ่มอันนึงมาดี ขอซ้อนหน่อยขอซ้อนอีกสักรอบนี้ธงสีแดงมาครับ เนี่ยอยู่อย่างเงี้ยสวยครับอย่างนี้สวยจริงมาดี1,072หมดเอ้ยยังไม่หมดว่ะได้เค มาต่อป่ะคิวหน่อยคิวแถวแรกคิวโอ้โหไม่มีว่ะ ดอกนี้เท่าไหร่ครับ 1,200 กว่าบาทครับ โอ้โหรองเท้าก็ไม่ได้อย่าเพิ่งหมดครับขอธงก่อน มาธงแดงธงฟ้ามาคู่ครับบวกมาเป็น3รอบครับ มาขอสวยๆครับธงแดงเลยนะธงแดงใครๆก็อยากได้ครับผมเชื่อแต่ผมไม่ได้อะไรเลยครับ มาดิโอ้โหวายซ้อนอีกแล้ว วายซ้อนมันอยู่ไม่ค่อยดีเอ้ยธงแดงมาดีครับบวกมาอีกหนึ่งเฮ้ยเกมนี้ดีนะครับผมว่าเข้าดีเหมือนกันนะ ใครอยากลองได้นะครับ Opera Dynasty ครับมาธงแดง ตัดตัวภาษาจีนเอ้ยภาษาอังกฤษออกไป เอาสวยๆมาดีได้วาย อยู่600กว่าบาทโอ้โหหมดครับได้ดอกเดียวครับ624รอบสุดท้ายว่าไงสีแดงมาให้อีกรอบนึงสีแดงมาให้อีกรอบนึงโอ้โหหน้ายิ้มกับหน้ากากที่ผมไม่เคยได้มันเลยนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันแพงหรือเปล่านะประเด็นอะผมลืมไปละตรงที่เราดู line up ตะกี้นะ แต่เท่าที่ผมเห็นนะไอ้รูปผู้ชายกับผู้หญิงนะครับแพงสุดบวกมาเท่าไหร่ครับ 6,236 บาทครับโอ้โหกับ bet 80 บาทครับ ไปเดี๋ยวเราจะขยับ bet เลยนะครับก็1เท่าตัวนะครับลองดูโอ้โหอยากไป200นะใจจริงแต่กลัวไม่ได้ว่ะขอสักหมุน10ก่อนแล้วกันเอ้ยโอ้โหแตกเฉยเอาดิ โอ้โหมาครับมา8รอบครับปรับ bet ปุ๊บแตกปั๊บเอาดิ มาโอ้โหอย่าบอกว่าว่าวนะครับมา2ฟรีครับ2ฟรีครับมา2ฟรีขอสวยๆมาเต็มหน้าเลยโอ้โห6,688เอามาครับโอ้โหดอกนี้บวกมาโอ้โห9,000เฮ้ย9,200บวกมาครับต่อเนื่องเลยโอ้โห300โอ้โหสูตรครับอุ้ยหน้ากากไม่ได้ โอ้โหมาดิครับ โอ้โห16,288ครับเอาเรื่องครับโอ้โหบวกมาชิบหายครับมาสีฟ้าโอ้โหวายแถว2หมด มาดีฟ้าธงฟ้ามาอีกอันนึงได้ฟรีด้วยครับ มาดิ ต่อหน่อยต่อมาตัว A แถว3โอ้โหไม่ได้ A ว่ะ มาได้ฟรีมาอีกหนึ่งรอบครับ เอาสวยๆหน่อยวายอยู่ถูกที่โอ้โหห่างกันเกิน ห่างอย่างนี้มาได้อยู่ A ขอ A ขอ A โอ้โหไม่ได้ A ครับ ไม่ได้ A ด้วยตะเกีย มาสีฟ้าผมอยากได้สีแดงอะตอน bet สูงๆนี่อยากได้สีแดงนะครับซึ่งมันไม่รู้ว่ามันจะให้หรือเปล่านะมาดีโอ้โหสีฟ้าอีกแล้วครับ ก็ยังดีครับมาได้ free spin เพิ่มนะมาดีบวกมาครับบวกมาเป็น6ครับ อ๋ออย่างนี้ได้อยู่ ได้อยู่ เคมาครับดอกนี้768 บาทครับ โอ้โหหมดว่ะได้รอบเดียวว่ะ แตกดีครับแตกดีแนะนำเลยครับ แต่ไม่พอธงเข้าดีด้วยนะทั้งสีฟ้าทั้งสีแดงเลยแต่อัตราเข้าสีฟ้าดีเฮ้ยมาสีแดงมาครับอัตราการเข้าสีฟ้าจะดีกว่านะมาแดง2รอบต้องปังแล้วแหละขอปังปังโอ้โหเงียบกิ๊บ รอบ2มีหน่อยมี รองเท้ามาดี1,280ต่อรูปหน้าคนรูปหน้าคนมาหน่อยรูปหน้าคน โอ้โหมันคนละคนครับ โอ้โหมันไม่มาว่ะมันคนละแบบกันมันมี2คนนะครับ <laughs> มาธงฟ้าธงแดงบวกมาอีก2รอบครับยังไม่จบเอ้ย3รอบสวยมา4รอบโอ้โหมาดิเอาว่ะ มา4รอบสวยจัดครับ โอ้โหมาบวกมา4รอบตัดไปขอสวยๆอุ้ยวายมา อย่างนี้ไม่ได้อีกโอ้โหนึกว่าจะได้สีแดงตัดสวย โอ้โหไม่ได้ว่าว2รอบ โอ้โหอะไรของมันวะ มาดิฟ้าได้อีกรอบหนึ่งครับฟ้าได้อีกรอบหนึ่ง เจโอ้โหเจเต็มหน้าเลยไม่ได้เจครับ โอ้โห1,280 บาท มาเหลือ2รอบครับตอนนี้ ขอสวยๆแดง มาโอ้โหถูกแพงเอาแดงไว้ก่อนครับมา960 บาทสวยอยู่มาดิครับมาอีก 3,000 โอ้ยมา 3,800 กว่าเอาดีครับมาบวกต่อเนื่องครับ 4,800 ครับ มาต่อหน่อย1รอบสุดท้าย บวก ธงมาขอธงก่อนโอ้โหมาบวกมาอยู่มาดีครับ 86 ต่อA K มาแถวแรก K K ได้ Y โอ้โห Q เฉย มาครับ บวกมา 3,584 บาทครับ ก็หมดแล้วนะครับ ก็มารวมเงินกันหน่อยครับ ได้เท่าไหร่ ดอกนี้ครับ รวมมา 30,304 บาทว่ะ เอาจัดเอ้ย ผมจะหมด ผมจะปั่นจนมันหมดนี่เอ้ย มาดิกำลังจะบอกว่าจะปั่นให้มันหมด 10 รอบนะครับ ก็จะหยุดแล้วนะ มาดิครับ ขออีก 8 รอบ ขอปังๆหน่อยวะ มาดิ ขอให้ได้เหมือนรอบตะกี้นะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ100 รอบมีรอบอะหรือ10 รอบมีรอบก็ไม่รู้นะครับ ทรงแบบตะกี้นะ มา Y ขอสวยๆ แถว2แถว3แจม มา992 ต่อมา โอ้โห ผมอยากได้รูปผู้หญิงนะ ผมยังไม่เคยได้เลยนะ ผมยังไม่ได้สักรอบเลยนะ บวกมาอีก 1,700 ครับ มาดิ โอ้โห เหลือ4 รอบ ผมว่าเหี่ยวว่ะ ส่งไม่เหมือนรอบตะกี้แล้วเนี่ย มันก็ยังได้อยู่นะครับ แต่คงจะได้ไม่เท่ารอบตะกี้แล้วนะ ต่อวะ โอ้โห หมดว่ะ320มีอีกไหมรอบสุดท้ายเนี่ย ธงมาหน่อย ขอธงเพิ่มนะครับธง มาธง2 อันได้แดงว่ะ ได้แดงธง2 อัน สวยอยู่สวยอยู่ บวกมา2 รอบครับ มาเกือบจะหมดครับ แต่ยังไม่หมดครับ มาขอสวยๆ มาดิ แดงมา แดงมาอีกรอบนึง เฮ้ยผู้หญิงผู้หญิงกูไม่ได้ รูปคนเต็มหน้าเลย ไม่เข้าได้ไง โอ้โห เสียดายเลย มา อีกรอบนึง อีกรอบนึง โอ้โห มารองเท้ามาครับ รองเท้ามา มาดี เฮ้ย ถุงแดง ถุงแดง แดงแดงเนี่ย แดงแดง โอ้โห ไม่ได้แดง บวกมา 1,400 ครับ โอ้โห ขอต่อเนื่องหน่อย มา ผมได้ฟรีมาอีกหนึ่งนะ ผมได้ธงน้ำเงินอะตะกี้โอ้โห แต่ไม่ได้วะอย่าเบ้านะลูก อย่าเบ้านะ มาดีครับ โอ้โห ได้น้อยเกินเจ ขออีกหน่อยเค มาดี มา บวกมาครับ384ต่อเนื่องมา โอ้โห ขอเค ขอคิว ขออะไรก็ได้ มา โอ้โห ไม่ได้สักอันครับ ก็ 1,664 ครับ ก็หมดแล้วก็รวมเงินกันหน่อยครับ บวกมา 5,520 บาทครับ มาดิ ขอให้มันหมด4 รอบนี้ก่อน ค่อยว่ากันครับ จะไปต่อ เอ้ย มา อุ้ย เต็มหน้าเลย 2 4 6 อุ้ย 6 ตัว scatter 6 ตัว โอ้โห มาดิครับ จะหยุดอยู่แล้วครับ บวกมาอีก12 รอบ ขอให้มึงได้นะ มันไม่ได้นี่ผมเจ็บใจมากเลยนะ มาบวกมา เฮ้ย ไม่เอาหน้า ทรงนี้ เอ้ย มา บวกฟรีมา2 รอบครับ เป็น10 รอบ เป็น10 รอบ ได้อยู่ วายมาสวยๆ โอ้โห มันอยู่ซ้อนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ยมันได้น้อยเกินครับ ทรงเนี้ย192 A มา K ครับ K แถว2 K โหย J แถวแรก จะได้ Y ครับ J แถวแรก โอ้โห ไม่ได้ครับ โอ้โห เสียดายจัด มารอบ2 Y เป็นไงลูก เป็นไงลูก บวกธงมาหน่อย ขอบวกธงมาหน่อย โอ้โห มา J ได้อยู่ครับ384 K K แถวแรกนี่เต็มหน้าเลยนะครับ ถ้า K แถวแรกมา มาดีอย่างนี้แหละครับ หวานเจี๊ยบมา 1,792 โอ้โห สมพรปากครับ สมพรปากจริง อย่าหมดนะลูก อย่าเพิ่งหมด อย่าเพิ่งหมด โอ้โห ธงหายไปไหนหมด ไม่เหมือนกับรอบที่เข้ามาเลยนะครับ K เนี่ยมา K สมพรปากอีกแล้ว แต่ขอธงอ่ะ ผมอยากได้ธงอ่ะตอนเนี้ย ต่อหน่อยโอ้โหไม่ต่อว่ะ บวกโอ้โหหาย2รอบธงไปไหนเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ยรอบสุดท้ายครับเดี๋ยวมาดูกัน ได้ปะ เอ้ยเอขอ A หน่อย A แถว2 A แถว2โอ้โห Q มา A แถว2 A โอ้โห K มาแทน A ไม่ได้ครับ รอบสุดท้ายเป็นไง แป้วครับโอ้โหเกลี้ยงครับไม่ได้แล้วครับ บวกมา300เอ้ย3,824 บาท โอ้โหมีปะ หมดครับก็หมดแล้วนะครับผมก็จะได้กำไรมาแล้วก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ